ถ้าวันนี้คุณกำลังเบื่อการแปะสติกเกอร์บนสินค้าแบบเดิมๆ เราแนะนำเครื่องสกรีนบรรจุภัณฑ์ สกรีนขวดไวท์เทนนิ่ง สร้างมูลค่าสินค้าด้วยเครื่องสกรีนรุ่นนี้ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเครื่องพิมพ์แพด4 สีระบบมอเตอร์เซลรุ่นใหม่เครื่องนี้ที่จะมาทำให้งานสกรีนของคุณดูแพง ดูมีมูลค่าเพิ่มขึ้นกันครับ ตัวเครื่องถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่าย แม้ลูกค้าไม่เคยใช้หรือไม่มีประสบการณ์มาก่อนก็ทำได้ ด้วยระบบสอนการใช้งานจากช่างผู้เชี่ยวชาญ ที่คิดค้นและพัฒนาเพื่อให้ลูกค้าทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น เครื่องพิมพ์แพดรุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัส 2 ภาษา ไทยและอังกฤษ ควบคุมด้วยระบบ PLC อันชาญฉลาด ติดตั้งระบบเซอร์โวมอเตอร์ที่มีความแม่นยำสูง ตั้งค่าง่าย ค่าความคลาดเคลื่อนบวกลบน้อยมาก เนื่องจากเป็นระบบไฟฟ้า นิยมใช้ในเครื่องจักรขนาดใหญ่ที่ต้องใช้ความแม่นยำสูงเป็นพิเศษ ในส่วนขั้นตอนสกรีนนี้ โจทย์ของลูกค้าก็คือสกรีนลายเต็มพื้นที่และสกรีนลายด้านหน้า 2 สี และสกรีนด้านหลังอีก 4 สี ขั้นตอนสกรีนก็จะไม่ยาก จะเริ่มสกรีน 2 สีด้านหน้าชิ้นงาน ภายในขั้นตอนเดียวได้เลย ตัวเครื่องพิมพ์แพดรุ่นนี้จะสามารถทำความเร็วสกรีนได้ 700 ถึง 1,500 ชิ้นต่อชั่วโมง ทำเวลาได้รวดเร็ว และยังสกรีนออกมาได้สวยงาม เงาวาว พรีเมียมสุดๆ ไปเลยครับ เมื่อสกรีนเสร็จด้านหน้าเรียบร้อย ก็สามารถเปลี่ยนแม่พิมพ์และลูกยาง เพื่อสกรีนด้านหลังอีก 4 สีได้เลยเช่นกัน ชิ้นงานประเภทขวดพลาสติกจะมีความนิ่มอยู่ภายใน ทางนิจินจะใช้ชุดระบบอัดลมเข้าขวดแบบระบบออโต้ อัดลมเข้าไปในชิ้นงาน ให้พื้นผิวชิ้นงานแข็งแรงขึ้น ไม่นิ่ม ยวบในขณะสกรีน ทำให้ลายสกรีนออกมาคมชัด สกรีนตามตำแหน่งได้อย่างแม่นยำเลยครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่าน แม้ไม่มีประสบการณ์มาก่อน ทักมาปรึกษาได้ที่ LINE @NIJINPROPAD หรือโทร 086 842 6859 ได้เลยครับ